ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดปีวอก ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ในเดือนนี้ ดวงชะตาของท่านดูจะราบเรียบไม่โดดเด่น เพราะเนื่องจากมีดาวอัปมงคลเพ่งเล็งอยู่ในเรือนชะตา จึงส่งผลทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ค่อยดี และอาจเกิดความขัดแย้งกันได้ง่าย รวมทั้งปัญหาความเดือดร้อนด้านการเงินที่มีแต่รั่วไหลออก จึงต้องรู้จักบริหารจัดการเรื่องเงินอย่างรอบคอบ จะได้ไม่ตกอยู่ในสภาพขัดสนจนชักหน้าไม่ถึงหลัง ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้ดวงโชคลาภไม่ดี ไร้แสงสว่างนำทาง จึงไม่เหมาะกับการลงทุนทำกิจการค้า หรือเล่นพนันเสี่ยงโชคใดๆ ควรตั้งมั่นอยู่ในความสงบ รอคอยโอกาสที่ดีกว่านี้ จึงอย่าดึงดันฝืนลิขิตโชคชะตา มิฉะนั้นท่านอาจจะต้องสูญเสียเงิน และทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน เพราะการเงินติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลัง ดวงด้านการงาน ท่านต้องพยายามตั้งสติให้ดี ใช้ความสุขุมรอบคอบ เพื่อรับกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามา อย่าวู่วามใจร้อนใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา และไม่ควรไปยุแย่ท้าทายหัวหน้า หรือผู้มีอำนาจ เพราะจะทำให้ท่านต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอน นอกจากนี้ก็ไม่ควรไปสอดรู้สอดเห็น หรือไปขัดผลประโยชน์ของผู้ใดเป็นอันขาด เพราะจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท จนเกิดการบาดเจ็บเลือดตกยางออก อีกทั้งยังอาจกลายเป็นคดีความ ต้องเสียเงินเสียทองขึ้นโรงขึ้นศาล ทำให้เดือดร้อนทุกฝ่าย ดวงด้านความรัก เดือนนี้ค่อนข้างเปราะบาง หากมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ จนถึงขั้นทะเลาะวิวาท ก็จะนำพาให้ชีวิตรักล่มสลายได้ ดังนั้นเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม จึงควรโอนอ่อนผ่อนปรนให้อภัยกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา และพูดคุยกันด้วยเหตุผล จึงจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขได้ ดวงด้านสุขภาพ ช่วงนี้ไม่ค่อยดี ร่างกายอ่อนแอ จึงควรนอนหลับพักผ่อนให้มากๆ และบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานและความแข็งแรงให้กับร่างกาย นอกจากนี้ควรใส่เสื้อผ้าให้ร่างกายอบอุ่น ระวังโรคหวัดและภูมิแพ้ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นควรใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวไว้ เมื่ออยู่ในสถานที่แออัดผู้คนพลุกพล่าน จึงจะไม่ติดเชื้อโรค ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลา มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศลเพื่อมาเสริมบุญบารมี ให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภ เพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน 12 ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888